วันนี้เราจะมาสร้างเมืองกันนะทุกคนใช่ไหมเย้ โอเคไปสร้างเรือกันเลย
ฉันเรือ
ใช่สร้างสร้างเมืองเลยวะตอนเปิดคลิปไปสร้างเรือ
บีเซ ทำผู้คอบีเซ
อยู่ตอนมืดด้วยโอ้มีหลายด้วยอยากหัวเลยทุกคนทำสร้างเรือเลย
N O K N D D D
เรือธรรมดา ทำสร้างเรือแบบไหน ขวดอะ <coughs> หมดแล้วเออผมจะสร้างแล้ว
มันหมดมันหมด
แล้วผมจะทำยังไงมันหมดอะ หอมมาหอมมากับพี่มา หอมมากับพี่หอมไม่ต้อง หอมมากับพี่หอมสร้างกับพี่เลย เออแล้วก็ช่วยวางอันนี้พี่ด้วยอะอ่ะหอมวางเก้าอี้ตรงพี่เลยข้างๆพี่ วางเก้าอี้ข้างๆพี่เลย หอมวางเก้าอี้ข้างๆพี่ วางมอเตอร์แบบนี้ อ่ะหอมหอมแบบนี้นะ อันนี้ทุกคนมาแล้วอ่ะ
โอเค
เฮ้ยนี่มันเก้าอี้หอมอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งโอ้ยเก้าอี้พี่เออไม่เป็นไร ฮะ
พี่
ฮะ
พี่กด
กดออกวันนี้ไปหาเรือเพื่อนมา หอมมา
พี่
ฮะ
ห้องกด
ไปไปไป อ่า <laughs> นี่เรือแบบ โอ้พี่อยู่ข้างล่างนะหอม หอมอยู่หอมอยู่ข้างล่างกับพี่ไหมโอ้ไอเทคล้ำว้าวว้าว อ่ะเราให้เขาขับเรือ อ่ะไปเลยเพื่อนไปไปไปอ่า
แล้วต่อภัยแน่
ออกไปยังเนี่ย
เฮ้ยพี่
ฮะ
นี่นี่เขารวยเหรอเนี่ย
น่าจะรวยนะคะกดไปแล้วไปไปแล้ว ว้าว หอมหามนั่งเลยนั่ง ว้าวเอาท่านน้ำสั่นพี่ตั้งเก้าอี้อยู่ผมตั้งเก้าอี้ดิ
ขอนะครับ
นี่ข้างๆพี่เลยว้าวว่าจะเป็นอะไรกันวะเนี่ย มันขับอยู่อ๋อมันขับอยู่อุ้ยมีดีด้วย
อย่าโดน
มาโดนไปแล้ว เฮ้
อีบ้า
อีว่าโอ้ยพูดว่าอะไรนะ ทุกคนต้องขออภัยด้วยนะที่ของพูดคำหยาบนะทุกคน อย่า อย่าสื่อโทษหอมเลยนะทุกคนนะทุกคน
ว้า ยกก็ตบหน้าเลย หลอกเล่นหลอกเล่น
แล้วก็ รู้ไหมเขาโกมันเป็นแบบนี้เขาเป็นอีซีเหรอ
เขาสร้างมานานมากเลย
โอ้ยโดนแล้วจะเป็นรูไอ้เนี่ยทุกคน มันเป็นรูไอ้เนี่ย อ้าวอ้าวเรือเอียงเหรอ เมื่อกี้เรือเอียงเหรอ ดูข้างนอกหน่อยดิ ดูขับอยู่อ้าวหลายสิบล้านไอ้เรือ
อะไรเนี่ย มันคืออะไรกันเนี่ย
โอ้หลายสิบล้านแบเรีย ว่าโดนไปแล้วอุ้ยทำไมไม่แตกเลยอ่ะว้าว
เรือนี้ตอบภัยมั้ง
เหรอโอ้ยชนแล้วไปไม่ดิ เฮ้ยชนอีกแล้วทุกคน อ้าวอย่าอย่าแล้ว อ้าว อ้าวทำไมไม่ตุยเนี่ย ไม่ตุยหอม
เออ
หอม เองมีฟันด้วยเหรอ
มีควัน
โอ้
โอ้แม่กัน
หอม หอม คือพี่เห็นในหนังฝรั่งทำไมเอเลี่ยนชอบเอาแบบ เอาวัวไปทำอะไรด้วยทำไมต้องเอาวัวไปด้วยอ่ะเอาไปทำอะไรอ่ะเอาวัวไปทำอะไรอ่ะ
มาไปทอดมั้ง
อ่ะเอาวัวไปทอด เหรอ เอเลี่ยนชอบกินวัวทอดเหรอ เออ เองไม่เคยเออเองแบบ เองไม่เคยโดนเอเลี่ยนจับตัวไปทอดไหมเคยไหมไม่เคยใช่ไหมถ้าเคยเองก็คือแบบตุยไปแล้วแหละ เอาแล้วบรรพบุรุษบรรพบุรุษเองโดนใช่ไหม บรรพบุรุษโดนใช่ไหม พ่อแม่เองก็โดนใช่ไหม โอ้โดนทอดเต็มเลย คืออะไรสิตรงด้านอะไรเนี่ย ว้าว ไกลนะ
ลองดูข้างนอกดูดิ
ว้าวไกลมากเลยทุกคนว้าวเฮ้ยอย่าว่างอ่ะอย่า อย่าว้าเออเปล่า มันมีแอเรียแล้ว
พี่ทำไมแม่ทำไม
เนี่ย
ไม่พังอ่ะ
เหรอไม่พาเหรอ
เว้ยไม่ใช่
เออทำไงดี อืม อืมเออ เฮ้ยโอ้ยแตกไปแล้วว้าวตายเกือบมา จะไปรู้ไหมเนี่ยไปรู้ไหม สายหำแพงสีเริ่มแบบ อ๋อไปรู้แล้วนิดนึง นี่ ตรงนี้ไม่ตรงประตูนี่ รูลึกมากเลยทุกคน วู้สีดำๆอะไรวะน่ะ
ไม่รู้
เงามั้ง
แล้วของใครอ่ะ
ไม่รู้เออก็เงาที่ผ่านประตูไงนี่ด่านอะไรเนี่ย
เฮ้ยไปสิ
ว้าว เอาล้อหายไปแล้ว ล้อหายทุกคนล้อหายไปแล้วทุกคน
ทำทาง
ว้าวโดนเย้ยว้าว
โอ้ยโอ้ย
ฉัน
ขี่เร็วเร็ว
จะลงมาด้วย มันเร็วไม่ได้มันเขาไม่ได้จิตอะไรน่ะเขาไม่ได้ติดมอเตอร์ชนอีกแล้วโป้มโป้มบูมบูม บูม
อาดับ
เสียวไงหรอกทำได้ไงนะ เก็ตตัวของมันนะ ตัวขาเป๋ทุกคน
เออเดินเออเดินเดินเออ
อื ม จะล่วงมากไหมเนี่ย บอกป่ะ ว้าโอ้ยล่วงมาแล้วเว้ยว้าวเว้ย จะล่วงมาไม่พูดเลยเลยเหรอ
เว้ย
เฮ้ยจะบอกว่าป้า แม่ อุ้ยสีดำๆ อยากออกมาก โอ้โห มันเป็นน้ำพิษอะประตูออกไม่ได้อะ ว้าย ไอ้ตามเข้ามาแล้วหอม ตาจมไปแล้วหอมกูไปแล้วอ่ะไม่รู้แล้วอ่ะไปนั่งดีกว่า นั่งทันพอดีเลยอ๋อไม่ได้ อ่าไป ไปไปไป อ่าตุยแล้วอ่ะหูได้เงินเยอะมากเลยนะ
ให้ผมก็ด้วย
เหมือนกันเป๊ะ
ของใต้กล่องอะไรอ่ะ
ไปอีกแล้ว อืมมา เรามาสร้างเรือกันไหมหอม แต่เรามีจำกัดนะ โอ้ยฟักทอง ซื้อพัดเพื่อพี่ซื้อพักพี่ซื้อฟักทองมาด้วย
ฟักทอง
ใช่อาหารวางเรือ ฮะ โอ้ขานอนดี
พี่หอมก็คือฟักทอง
ไม่อยากได้แบบห้าพันเพชรจะเอาไงคือซื้อเหมือนพี่ในไงหาวางเรือเลย หาวางให้ดีๆนะ เอาเรือไปแบบ โอเคลบ
ว้าว เรือเขาไม่ปลอดภัยหรอกเนี่ย พี่ ที่เขาเอาเขาเอามาจากไหนอ่ะเรือใหญ่
โอ้เขาใช้ตลับเมตรน่ะ
ตลาดเม้นทำไมเขารวยจัง
ตลับเมตรห้าพันเลยหอมช่วยพี่วางหน่อย
โอ้หมดแล้วอ่ะพี่พี่มามาวางตรงหอมได้ไหมอ่ะ
อุ้ยวางเลยเท่ไงใครจะวางด้วยวะ ทำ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 แบบนี้นี่ทำแบบนี้ นี่ทำมุมมองแบบพี่ ทำแบบนี้นะน้องหอม โอเคเรามีห้า สามสอง
พี่แม่ไม่ต้องนั่งกล่อมหอมหรอก
แบ่งคนละนั่งนะ
พี่
อะไร
หอมหอมขี่ไม่เป็นหรอก
ก็คงมาแค่หนึ่งอะไรวะเนี่ย
พี่ แล้วก็ เฮ้ย เฮ้ยเดินไม่ได้นะเนี่ย เอาไว้ดูกันนะ
โอ้ นี่ เฮ้ยหอมมันลนเรือพี่เนี่ยเอาออกไป
โอ้ my god
หอมเนี่ยมันโดนเรือพี่เนี่ยเอาออกไปเดี๋ยวนี้เลย
โอเค ฮะ
หอมกด ตรงนี้เออ
เฮ้ยผมผมผมก็ขี่ไม่เป็นน่ะ ผมผมผมจะเดินยังไงเนี่ย เอาน้ำบิกาอุมาอุมา ตังกิกิโก เอาเสียงอะไรวะ พี่เรือพี่เรือนี้ไม่ปลอดภัยหรอกเนี่ย นี่ไงเรือใหญ่ๆ
โอ้ยเราว่าไปกับเพื่อนดีกว่านะ
พี่ไม่ไปกับผม
ผมไปกับเพื่อนดีกว่าเรือเพื่อนปลอดภัย หาไปอยู่ข้างบนเอ้ยเพื่อนเปิดประตูเปิด เปิดประตูเอาอยู่ข้างบนก็ได้มาอยู่ข้างบนกัน อ๋อเปิดประตู หามา เปิดประตู ประตู เปิดประตูทุกคนเปิดเปิดประตู
โอ้สูงเปล่า
เปิดประตู อ่ะหอม
เว้ย
เข้าทางนี้นี่เข้าทางนี้นี่ หอมเข้าทางนี้เออ มานั่งกันนั่งดูเขาขับว้าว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 ได้ก็ดูเขาขับมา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 โอ้ อะไรวะเนี่ย ไป
เนี่ย
หอมกดหอมกดหอมกดกดตามพี่ตรงนี้ตรงนี้กดเออ ไปแล้วแหม โอ้ย เฮ้ย หอมนี่มันเรือ <laughs> เรือหอมไม่ใช่ลบ แล้วตามอ่ะอ้าวไม่ดันไป โอ้
อะ
เป็นหมดเด้ หาคิดว่า พี่ดอกว่าเป็นสุดท้าย แล้ว
เรื่องอะไรวะ
เสียงเพลงเขาเปิดในลิฟต์อะ ใช่ลิฟต์เหรอนี่ออกไปดูข้างนอกเขาเลย อย่างสงบ เฮ้ยเฮ้ยอย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง